สวัสดีค่ะวนิดานักวิเคราะห์หลักทรัพย์ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของบริษัท KGI ประเทศไทย วันนี้เราอยากจะมาอัปเดตนะคะสำหรับเทรนด์ของกำไรที่จะออกมาในไตรมาสที่ 2 ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งเรามองว่าในไตรมาสที่2เนี่ยนะคะน่าที่จะมีกำไรที่เติบโตก้าวกระโดดนะคะ ถ้าเทียบกับไตรมาสที่1นะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากที่ว่าไตรมาสที่1เนี่ยมีฐานที่ว่าต่ำมากนะคะ พอมาถึงไตรมาสที่2เนี่ยกำไรก็เลยเติบโตค่อนข้างแรงนะคะ เรามองว่าน่าจะอยู่ในระดับ 58% นะคะ QOQ อันนี้คือรวมกำไรพิเศษจากการขายทรัพย์สินของ Land and House นะคะซึ่งมีมูลค่าราวๆ700 กว่าล้านนะคะ สมมุติว่าเราเอาตัวนี้ออกแล้วก็เราดูในธุรกิจหลักจริงๆนะคะ ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยน่าจะมีกำไรธุรกิจหลักเนี่ยที่เติบโตถึง 37% นะคะ แต่ลักษณะของการฟื้นตัวนะคะมันก็จะไม่ได้เท่ากันนะคะในทุกๆกลุ่มในทุกๆหุ้นนะคะ บางหุ้นเนี่ยนะคะก็จะมี ตัวที่เป็นลักษณะของกำไรเนี่ยนะคะลดลงนะคะ อย่างเช่น Land and House หรือว่า Quality House หรือว่าตัว LPN เนี่ยนะคะจะลดลงทั้ง QOQ Year on Year แต่บางตัวเนี่ยจะเติบโตแรงมากเลยอย่างศุภาลัย Origin หรือว่าตัวพฤกษานะคะ อันนี้ก็อาจจะเนื่องจากว่าในส่วนของฐานที่ต่ำมากนะคะในไตรมาสที่1นะคะของทั้งศุภาลัยพฤกษาแล้วก็ตัว Origin นะคะในขณะที่ AP เนี่ยการฟื้นตัวของกำไรไตรมาส2เนี่ยน่าที่จะเป็นลักษณะกลางๆนะคะอยู่ในระหว่าง 15% QOQ นะคะคราวนี้ถ้าเรามาดู 6 เดือนเนี่ยนะคะในแง่ของทางด้านกำไรรวมนะคะน่าที่จะลดลงนะคะ 27% นะคะในตรงนี้นะคะแล้วเราก็ต้องมีการปรับในส่วนของทางด้านประมาณการของกำไรทั้งปีของเรานะคะซึ่งเรามองว่าปีนี้กำไรทั้งปีของกลุ่มอสังหาเนี่ยน่าจะลดลงนะคะราว 20% นะคะซึ่งเป็นปีที่ 3 ต่อเนื่องกันแล้วที่กลุ่มอสังหาเนี่ยนะคะมีกำไรที่ลดลงนะคะในตรงนี้ก็สะท้อนได้ว่าเทรนด์ของธุรกิจเนี่ยค่อนข้างที่ว่าจะซบเซานะคะเรามีการให้ดูในส่วนของตัวเลขอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเปิดตัวโครงการใหม่นะคะหรือว่ายอดขายรวมนะคะโดย Agency for Real Estate หรือว่า Area ตัวเลขก็จะสอดคล้องกันว่าไตรมาสที่ 2 หลังแผ่นดินไหวเนี่ยตัวเลขแย่มากคือลดลง 50-70% เลยด้วยกันนะคะแล้วก็ ทาง Area เนี่ยก็มองว่าทั้งปีของปีนี้เนี่ยนะคะน่าจะเป็นจุดที่ว่าตกต่ำแทบจะเรียกได้ว่า มองกลับไปถึงช่วงต้มยำกุ้งได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาพที่ซบเซาปีหน้าเนี่ยทางด้าน Area ก็มองว่าอาจจะลดลงไปอีกด้วยซ้ำไปแต่ว่าลดลงอาจจะสัก 5% นะคะในแง่ของอุตสาหกรรมนะคะซึ่งเราก็มองว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของภาพใหญ่ภาพแมกโครนะคะตัว GDP นะคะน่าที่จะ ทำได้ต่ำกว่า 2% นะคะตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังซื้อของ ผู้ที่อยากที่จะซื้อบ้านเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้กลับมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักแม้ว่าเราจะมองว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยลงได้นะคะในช่วงถัดๆไปนะคะแต่ยังไงก็ตามเรื่องกำลังซื้อของ ผู้ที่จะมาซื้อบ้านเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่อาจจะทำให้ลักษณะการฟื้นตัวของกลุ่มอสังหาเนี่ยเป็นลักษณะของ L shape นะคะก็คือลงมาต่ำสุดแล้วแต่เวลาขึ้นไปเนี่ยค่อยๆที่จะขึ้นไปในตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการลงทุนในกลุ่มอสังหาเนี่ยเรายังคงให้เป็นน้ำหนักน้อยกว่าตลาดนะคะแล้วเราก็ มีคำแนะนำนะคะถือนะคะสำหรับตัว AP นะคะ LH สุภาลัย QH นะคะแล้วก็แนะนำขายนะคะในส่วนของตัว Origin พฤกษาแล้วก็ตัว LPN นะคะสำหรับรายละเอียดของรายงานสามารถดูได้จากช่องทางโซเชียลมีเดียของ KGI ประเทศไทยนะคะขอบคุณมากค่ะ